ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิพพานปัจจิกิริยาติ บัดนี้ก็ได้แสดงธรรมิกถา อันนำมาศาสนธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาแห่งท่านพุทธศาสนิกชนบริษัททั้งหลาย ซึ่งวันนี้ เป็นวันที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนมีท่านเจ้าภาพเป็นต้น เมื่ออาราธนาพระสงฆ์มาสวดพระพุทธมนต์เพื่อปรารภ ตามกองการกุศลที่จะอุทิศสมนาผลไปให้แก่คุณเลี้ยงล้อม ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วนั้น เมื่อสำเร็จการสวดพระพุทธมนต์แล้วท่านทั้งหลายมีวิสาหศรัทธาคือเป็นผู้มีศรัทธาเพื่อแก้ในพระพุทธศาสนา อยากจะสดับประฟังซึ่งโอวาทคำสั่งสอนของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ดังนั้นในลำดับต่อไปนี้ พึงตั้ง จิตใจของตนไว้ด้วยดี เพื่อเป็นภาชนะสำหรับรับรองธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ท่าน ตามเรื่องอย่างที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านได้เคย ทรงกระทำมาแล้วตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ศาสนธรรมตั้งแต่ครั้งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ตัดมาสมัยปัจจุบันนี้เป็นศาสนธรรมเช่นเดียวกัน พุทธบริษัทผู้ที่จะเป็นไว้เรียกว่าภาชนะที่จะรับพระสัทธรรมคำสอนของพระองค์เท่านั้น ก็คืออุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณรเช่นเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ศาสนธรรมในครั้งโน้นกับผู้ปฏิบัติในครั้งนี้จึงเป็นอันว่า ถูกต้องตามที่พระองค์เจ้าได้ทรงประกาศเอาไว้ ว่าพุทธบริษัทเป็นผู้ที่จะทรงไว้ซึ่งโอวาทคำสอนของพระองค์ท่าน เมื่อเป็นเช่นนี้ศาสนธรรมที่เป็นธรรมแท่งเดียวตั้งแต่ครั้งก่อนโน้นจนครั้งนี้ก็คือว่าเป็นศาสนธรรมที่จะแก้ไขกิเลสอาสวะอันมีอยู่ในจิตใจของบรรดาเราทั้งหลายทุกท่าน แต่เราผู้ที่ตัวพุทธปฏิบัติดี หรือสดับตรับฟังซึ่งโอวาทคำสอนของพระองค์เจ้า ก็เพื่อจะชำระจิตใจของตนให้หมดจากกิเลสอาสวะเช่นเดียวกันกับครั้งก่อนโน้น เมื่อเป็นเช่นนี้ศาสนธรรมซึ่งเทียบกันได้กับยาซึ่งเป็นของเคยมามีมาแล้วตั้งแต่ครั้งโบราณจนกระทั่งบัดนี้ ยามีหน้าที่ที่จะแก้โรค ของบุคคลและสัตว์ทั่วไปย่อมได้รับผลเป็นที่พึงพอใจมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ศาสนธรรมซึ่งเป็นเครื่องแก้โรคภายในใจของบรรดาสัตว์ทั้งหลายย่อมปรากฏเป็นผลมาตั้งแต่โน้นจนกระทั่งบัดนี้เช่นเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นเราซึ่งเป็นพุทธบริษัทในครั้งนี้กับพุทธบริษัทของพระองค์เจ้าในครั้งนั้นก็คือว่าเป็นผู้ที่ดำเนิน ตามแนวทางของศาสนธรรมเพื่อจะแก้กิเลสตัณหาอาสวะให้หมดสิ้นไปจากจิตใจของตนเช่นเดียวกัน ผลที่จะพึงได้รับจากการแก้กิเลสตัณหาอาสวะ ให้เบาบางลงไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงที่สุดวิมุตตินิพพาน เราท่านทั้งหลายย่อมจะมีสิทธิที่จะพึงได้รับเช่นเดียวกับครั้งพุทธกาลเพราะเหตุนั้นจึงตรงกับว่าศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นมัชฌิมาตลอดกาลมาจนกระทั่งบัดนี้ และจากนี้ไปจนกระทั่งถึงกาลข้างหน้าไม่รู้กี่วันกี่ปีกี่เดือนย่อมทรงไว้ซึ่งมัชฌิมา เป็นสายกลางแก่ท่านผู้ปฏิบัติจะพึงได้พึงถึงตามกำลังความสามารถของตนมีความสม่ำเสมอกันเช่นนี้ตลอดมา ข้อที่เป็นปัญหาอยู่ในครั้งนี้กับครั้งนี้ก็คือว่าเป็นปัญหาสำหรับท่านผู้ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม ตามแนวทางของพระองค์เจ้า ได้มากหรือได้น้อยต่างกันเพียงเท่านี้ คำที่ว่ากิเลสก็ย่อมมีอยู่เช่นเดียวกับครั้งนี้ธรรมะคำสั่งสอนที่จะแก้ไขกิเลสอาสวะย่อมเป็นของมีวิชาสัมดานุภาพที่จะสามารถแก้กิเลสได้เช่นเดียวกับครั้งกันโน้นเหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นปัญหาข้อนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ท่านผู้ปฏิบัติธรรมแต่ละรายเท่านั้นหาได้เป็นสาธารณะทั่วไปไม่ ผู้ใดเป็นผู้มีความสนใจได้ ตั้งตนของตนไว้ในธรรมะคำสั่งสอนของพระองค์เจ้าแล้ว ท่านผู้นั้นย่อมจะมีสิทธิที่จะพึงได้รับ ผลคือสันติธรรมเป็นชั้นชั้นขึ้นไปจนกระทั่งถึงชั้นที่สูงสุด เพราะเหตุนั้นบรรดาเราท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ได้ประสบพบเห็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งได้ประพฤติปฏิบัติตามตามสติกำลังความสามารถของตนอย่างนี้จึงทราบว่าตนเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งอำนาจวาสนาวาสนาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว อย่ามีความตำหนิติโทษตนของตนว่ามีอำนาจวาสนาน้อยใครใครไม่ได้หาอำนาจวาสนามาจากจากที่ไหนไหน นอกจากจะสั่งสมขึ้นด้วยตนของตนคือด้วยกายวาจาใจของตนในทางดีทางชอบตาม แนวทางขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้น แม้พระองค์ท่านผู้ที่ปรากฏพระองค์ว่าเป็นศาสดาของบรรดาเราทั้งหลายก็ดีบรรดาสาวกทั้งหลาย ผู้ที่เป็นสรณะของเราก็ดีล้วนแล้วตั้งแต่ท่านเป็นผู้ที่จะ สั่งสมคุณงามความดีที่เรียกว่าบารมีเกิดขึ้นได้ในท่านทั้งนั้นหาได้ไปสร้างที่อื่นหรือให้ใครๆมาสร้างให้ทำไม ตัวเราเองก็เช่นเดียวกันเราจะพึงสร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา มีสิทธิที่จะพึงสร้างคุณงามความดีได้ด้วยและเป็นผู้มีสิทธิที่จะพึงได้คุณงามความดีจากการกระทำความดีของตนด้วยไม่ว่านักบวชไม่ว่าฆราวาสไม่ว่าหญิงไม่ชาย มีสิทธิที่จะพึงได้ คุณงามความดีตามกำลังความสามารถของตนและบัดนี้ต่อจากนี้ไปจะได้ อธิบายเนื้อความแห่งกระทู้ภาษิตที่ยกขึ้นไว้เบื้องต้นนั้นว่านิพพานะปัจจิกิริยาดังนี้ จึงแปลเนื้อความว่าการกระทำซึ่งพระนิพพานให้แจ้ง ก็พระนิพพานเป็นอย่างไรเล่าจึงจะต้องทำให้แจ้งพระนิพพานนั้นอยู่ที่ไหน และการที่จะกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานนั้นจะต้องทำอย่างไร อะไรเป็นเครื่องปกปกปิดพระนิพพานเล่าตั้งแต่ครั้งพุทธกาลพระพุทธกาลพระพุทธเจ้าท่านทำพระนิพพานให้แจ้งท่านทำที่ไหนพระนิพพานอยู่ที่ไหนสาวกทั้งหลายท่านทำพระนิพพานให้แจ้งไปจากในจิตใจของท่าน ท่านทำที่ไหนก็ปรากฏว่านับแต่ที่มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นมีสัมมาสมาธิเป็นที่สุดนี่ท่านเรียกว่าเป็นลูกกุญแจ ที่จะไขกิเลสอาสวะหรือจะไขพระนิพพาน การที่ว่าพระนิพพานที่เราก็ต้องทำให้แจ้งนั้น จึงทราบเข้าใจว่า พระนิพพานที่ไม่แจ้งนั้นคืออะไรเป็นเครื่องปกปิดเราต้องทราบเสียก่อนว่าอะไรที่จะเป็นพระนิพพานได้แน่ ตามองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคท่านได้กล่าวไว้ดังพระเดชพระคุณท่าน ได้แสดงไปแล้วเมื่อตะกี้นี้ว่า สมณะนอกพระพุทธศาสนายังไม่มีดังนี้ คำว่าพุทธศาสนานี้เมื่อจะอธิบายโดยส่วนรวมแล้วก็ได้แก่พุทธศาสนาคือคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจะอธิบายให้เราเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ปฏิบัติแล้วพุทธะพึงทราบว่าคือใจของเราเอง ศาสนธรรมเป็นเครื่องพร่ำสอนจิตใจของเรานี้เอง เมื่อใจของเราได้รับการพร่ำสอนอยู่เสมอ แล้วใจของเราจะต้องมีความสว่างกระจ่างแจ้งโดยลำดับพึงทราบว่าใจนี้เองเป็นผู้ที่จะเป็นเป็นผู้ที่จะสั่งสมกิเลสไว้เป็นใจของตน และใจของเรานี้เองเป็นผู้ที่จะแก้กิเลสตัณหาอาสวะออกจากใจของตนเองเมื่อเป็นเช่นนี้ คำที่ว่าอวิชชาคือความไม่รู้ก็ดีหรือว่าความไม่รู้แจ้งก็ดี ความว่าพระนิพพานก็ดีพึงทราบเข้าใจ อยากออกจากจิตดวงเดียวนี้เองเช่นเดียวกันกับมืดหรือสว่างย่อมปรากฏขึ้นในสถานที่นี้เอง ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันเหตุที่พระนิพพานไม่แจ้ง ก็เพราะเหตุว่า กิเลสอาสวะเป็นเครื่องปกปิดจิตใจของเราที่มัวหมองอยู่ใจของเราทั้งทั้งที่รู้อย่างนี้จึงไม่ สามารถที่จะฉายแสงออกมาให้เด่นชัด และจับกับจิตใจของเราได้เมื่อเป็นเช่นนั้นเราจึงควรที่จะชำระจิตใจของเรา ใจของเราเป็นอย่างไรจึงจะต้องชำระถ้าพูดถึงความรู้รู้อยู่ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงคือหลับก็รู้ตื่นก็รู้ฝันก็รู้กลางวันก็รู้กลางคืนก็รู้ความรู้นี้เป็นความรู้สามัญธรรมดาของเราเป็นความรู้ที่มีอวิชชาคือความไม่แจ่มแจ้งชัดเจนปกปิดจิตใจของเราไว้ การที่ศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านได้แนะนำลงว่า ให้กระทำซึ่งพระนิพพานให้แจ้งก็ได้แก่ชำระจิตใจของเรานั่นเอง เบื้องต้นแห่งการชำระจิตใจของเราที่จะให้ประจักษ์กับจิตใจของเราโดยแท้ก็ได้แก่การภาวนา การภาวนาคือว่าเราจะอบรม โดยทำบทใดก็ตามแล้วแต่จริตนิสัยของเราชอบ เราจะบริกรรมพุทโธก็ตามธัมโมก็ตามสังโฆก็ตามหรือเราจะกำหนดลมหายใจเข้าออก ให้เป็นอารมณ์ของใจก็ตามอาการเหล่านี้ท่านเรียกว่าภาวนาการภาวนานี้เป็นการที่จะอบรมใจของเราให้มี ความสงบสุขตามธรรมดาของใจแล้วย่อมจะอยู่เป็นสุขไม่ได้ คือจะย่อมคิดไปทางโน้นคิดไปทางนี้ทางอดีตนี่ทางอนาคตบ้าง และปรุงขึ้นมาปัจจุบันก็ปรุงไปเพื่ออดีตอนาคตที่เคยผ่านมาแล้วบ้างที่ยังไม่มาถึงบ้างนี่เรียกว่าความฟุ้งซ่านของใจปรากฏอยู่ตรงนี้ เมื่อใจของเราสายแก่ไปถึงอารมณ์อันใดอารมณ์นั้นก็ปรากฏว่ามาเป็นเครื่องปกปิดความรู้ที่แท้จริงของเราเรียกว่าอารมณ์เหล่านั้นเป็นเครื่องปกปิดพระนิพพาน ย่นเข้ามาใกล้ๆไม่มีอันใดปกปิดพระนิพพานนอกจากว่ารู้คือกายของเรานี้ เวทนาคือความสุขความทุกข์ความเฉยเฉยนี้สัญญาคือความจำได้หมายรู้นี้ สังขารคือความปรุงของใจนี้วิญญาณคือความรู้ที่ อาศัยสิ่งที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายนี้นี่แหละเป็นเครื่องสถิตพระนิพพานไว้ เราย่อมจะเห็นว่าเป็นกายนี้แม้จะเป็นธาตุอยู่ด้วยความรู้สึกหรือด้วยความจำได้ตามแบบตามแผนก็ตามแต่ความรู้สึกที่แท้จริงอันฝังอยู่ในจิตใจของเราโดยที่เราจะถอนไม่ออกนั้นก็คือความรู้สึกอันธาตุอันนี้ว่าเป็นตัวของเรา ว่าเป็นตัวของบุคคลอื่นว่าเป็นหญิงว่าเป็นชาย เมื่อเมื่อเป็นของเราแล้วเวทนาความสุขก็ต้องถือว่าเป็นของเรา ความทุกข์ก็ถือว่าเป็นของเราความเฉยเฉยก็ถือว่าเป็นของเราความจดจำได้หมายรู้ จะมากก็ตามน้อยก็ตามกว้างขวางหรือคับแคบก็ตามเราก็ต้องสำคัญความจำได้ทั้งหมดนี้ว่าเป็นของเรา สังขารคือความปรุงความคิดของใจจะปรุงทางดีก็ตามปรุงทางชั่วก็ตามปรุงอย่างกลางๆก็ตามเราย่อมถือสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นของเรา วิญญาณความรับรู้เราก็ถือว่าเป็นความรับรู้ของเราสิ่งใดทั้งหมดที่เราถือว่าเป็นของเราแล้วย่อมเป็นเหตุที่จะสั่งสมขึ้น ซึ่งกิเลสอาสวะเป็นความยึดมั่นถือมั่นเพราะอำนาจแห่งความยึดมั่นถือมั่นนี้ เป็นผลที่จะปรากฏ ให้จิตใจของเราได้รับความเศร้าหมองให้ใจของเราได้รับเป็นความยึดถือเรียกว่าอุปาทานความถือมั่นในขันธ์ทั้งห้า เมื่อความถือมั่นในขันธ์ทั้งห้านี้ปรากฏ จนติดแน่นกับจิตใจของเราแล้วใจของเราย่อมไม่สามารถที่จะรู้เหตุผลในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณว่าเป็นลักษณะใด เป็นของจริงหรือไม่จริงเป็นของเที่ยงหรือไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นอนัตตาหรือเป็นอัตตาเราไม่สามารถที่จะทราบชัดได้ในตัวของเราเพราะอำนาจแห่งอุปาทานความถือมั่นในขันธ์นี้อย่างแน่นแฟ้น เมื่อเป็นเช่นนั้นความถือมั่นอันนี้จึงเป็นเหตุให้ตกจิต ทั้งนิพพานคือความรู้แจ้งแทงตลอดทั้งให้อับเฉาไปเสีย เมื่อเป็นเช่นนั้นการที่เราพิจารณาในกรรมฐานทั้งหลายนี้ก็เพื่อจะได้ ให้เห็นชัดเห็นจริงตามอาการทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารจะเป็นโดยอนิจจังก็ตามโดยทุกขังก็ตามโดยอนัตตาก็ตามจนประจักษ์แจ่มแจ้งในจิตใจของเราแล้วใจของเราจึงจะถอนความมั่นถือมั่นในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารวิญญาณเป็นลำดับลำดับเข้าไปใจของเราก็จะมีความสว่างกระจ่างแจ้งเป็นลำดับลำดับเข้าไป เมื่อเป็นเช่นนั้น ใจของเราจะปรากฏ มีความสว่าง หรือมีความเฉลียวฉลาด ด้วยปัญญาแล้วจะได้มาเห็นโทษแห่งความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นไปจากใคร เมื่อใจของเราได้เห็นโทษแห่ง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นไตรลักษณ์คืออนิจจังด้วยทุกขังด้วยอนัตตาด้วยแล้วเราจะได้เห็นกระแสของใจเราซึ่งเป็นตัวยึดมั่นถือมั่นสำคัญผิดนั้นว่าเป็นโทษประเภทหนึ่งเมื่อเราได้เห็นโทษแห่งความสำคัญของใจหรือกระแสของใจที่ไปยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างแท้จริงแล้วเราก็ได้ปล่อยซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ออกจากความเป็นตนแล้วเราจะได้เห็นว่ารูปก็ดีเวทนาก็ดีสัญญาก็ดีสังขารก็ดีวิญญาณก็ดีไม่ใช่เป็นธรรมชาติที่ปกปิดพระนิพพานเราก็ได้เห็นกระแสใจของเราซึ่งเป็นไปจากอวิชชานี้เป็นผู้ที่ อวดอำนาจวาสนาปิดบังซึ่งตัวของเราเองคือผู้รู้เมื่อเราได้เห็นกระแสของใจที่แสดงความผิดความชาติด้วยอำนาจแห่งอวิชชาเป็นเจ้าเรือนหรือเป็นเจ้านาหรือเป็นเจ้าอำนาจวาสนาแล้วเราก็ได้เห็นโทษแห่งความ ถือมั่นเมื่อเราก็ได้เห็นโทษแห่งความหมายของใจเราเมื่อเราได้เห็นโทษแห่งความหมายของใจแล้วเราก็ได้ ค้นเข้าไปถึงว่าฐาน แห่งความหมายนี้ว่าเป็นมาได้อย่างไรหรือเป็นมาจากอะไรหัวโตไม่มีความรู้สึกหัวโตจึงไม่มีกิเลสตัณหาอาสวะจึงไม่มีความโลภความโกรธความหลงใดๆใจของเราซึ่งเป็นไว้ซึ่งความรู้นี้ย่อมเป็นเหตุให้รู้ทั้งทางดีและทางชั่วเมื่อเป็นเช่นนั้นความรู้นี้เป็นของที่เจือด้วยอวิชชา เป็นสิ่งที่ ปกคลุมหุ้มห่อใจตรงนั้นไว้ ใจตรงนั้นจึงไม่สามารถที่จะรู้ซึ่งตนของตนจึงเป็นเหตุให้หลงกระแสจิตใจของตัวเองที่คิดออกไปว่านั้นเป็นนั่นนี้เป็นนี่นั่นว่าดีนี้ว่าชั่ว ก็เป็นเหตุให้เกิดความตำหนิติชนผลที่จะพึงได้รับจากความตำหนิติชนก็คือความรุ่มร้อนของใจเองอันเกิดขึ้นจากความหลงเป็นต้นเหตุ เมื่อใจของเราได้พิจารณาเห็นกระแสของใจเรานั้นที่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นก็เพราะเป็นความหลงของใจแต่ผู้เดียว เมื่อใจเป็นผู้มีความลุ่มหลงแต่ผู้เดียวแล้วจึงเป็นเหตุให้ได้เห็นโทษของใจ จึงเป็นเหตุให้เห็นอาการของใจซึ่งปรุงขึ้นแต่งขึ้นนั้นว่าเป็นโทษออกมาจากใจที่เป็นความหลงผิดเนื่องจากอวิชชาเป็นเจ้าเรือน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราก็ได้ค้นคิดถึงเรื่องความรู้เราก็กลั่นกรองความรู้นี้ว่าเป็นความรู้ที่แท้จริงหรือเป็นความรู้ที่ผิดพลาดหรือเป็นความรู้ที่เจือด้วยทุกข์ เมื่อเราได้วินิจฉัยด้วยปัญญาของเราตั้งแต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของเราหรือตั้งแต่รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสทั้งหลายภายนอกเต็มไปทั้งโลกธาตุได้รู้ชัดด้วยปัญญาแล้ว ถอยออกมาเรียก ถอนจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นเข้ามาจนกระทั่งถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรู้แจ้งด้วยปัญญาถอนเข้าไปเป็นลำดับลำดับจนกระทั่งถึงรู้แจ้งซึ่งอาการของใจตนที่ไปสำคัญมั่นหมายว่านั่นเป็นนั่นนี่เป็นนี่เห็นโทษในอาการของจิตชัดเข้าไปจนกระทั่งถึงรากฐานของอาการของจิตได้แก่จิต ที่เป็นตัวสมมติท่านให้นามว่าอวิชชา เมื่อใจเราได้เห็นจิตซึ่งเป็นรากเหง้าของอวิชชาคือจิตดวงนี้เป็นจิตดวงของสมมติ ถ้าจะกล่าวถึงทางธรรมปฏิบัติหรือปริยัติท่านกล่าวว่าเป็นวิญญาณที่บริสุทธิ์วิญญาณที่บริสุทธิ์นี้พร้อมแล้วที่จะสั่งสมเอาภพเอาชาติเอาความรู้ความเห็นความโง่ความฉลาดบรรจุใส่จิตดวงนี้ไว้อย่างเต็มที่เมื่อใจดวงนี้ชำระยังไม่ขาดกระจายหรือชำระยังไม่แจ่มแจ้งหรือชำระยังไม่หมดยังไม่สิ้นไปเมื่อไร จิตนี้แม้จะไม่กลับคืนมาเกิดในโลกก็ตามแต่จิตนี้จะต้องไปค้างอยู่ในชั้นใดชั้นหนึ่งเพราะอำนาจแห่งอวิชชายังมีอยู่ณภายในจิตใจ เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงต้องอาศัยปัญญาญาณพิจารณาเข้าถึงตั้งแต่กระแสของใจ จนกระทั่งถึงผู้รู้ ซึ่งเป็นรากเหง้าแห่งกระแสของใจผู้รู้นี้ให้นามว่าจิตจิตอันนี้ชื่อว่าตัวสมมติเมื่อเป็นเช่นนั้นกิเลสซึ่งเป็นตัวสมมติด้วยกันจึงเป็นสหายกับจิตดวงนี้ได้อย่างดีผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้ทานให้แจ้งในเมื่อเห็นโทษตั้งแต่รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสเข้ามาจนกระทั่งถึงเห็นโทษในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เข้ามาแล้วยังจะต้องเห็นโทษแห่งความสัมพันธ์คือกระแสของใจจนกระทั่งถึงใจเองซึ่งเป็นตัวหลักตัวประธานเรียกว่าใจแห่งอวิชชา เมื่อได้เห็นใจนี้ว่าเป็น ความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องอวิชชาแล้ว ย่อมจะไม่มองใจในความรู้ประเภทนี้เมื่อเราไม่มองใจในความรู้ประเภทนี้แล้วก็เป็นเหตุให้เราได้วินิจฉัยความรู้นี้ว่าเป็นเพราะเหตุใด ว่าเป็นอย่างไรแน่ เมื่อเราไม่มองใจวินิจฉัยด้วยปัญญาของเราอยู่อย่างนี้ไม่หยุดยั้งแล้ว วันใดก็ตามกาลหนึ่งก็ตามโดยไม่ต้องสงสัยเราสามารถที่จะรู้แจ้งแทงตลอดซึ่งจิตดวงนี้อันเป็นจิต สหายของกิเลสอาสวะเมื่อจิตดวงนี้ถูกการวินิจฉัยถูกการพิจารณาด้วยอำนาจแห่งปัญญาของเราอย่างแจ่มแจ้งแล้วจะทนความพิสูจน์แห่งปัญญาของเราไม่ได้แต่จะแสดงตัวให้หลุดออกไปจาก รากฐานคือความเป็นอวิชชานั้นเสีย เมื่อจิตดวงนี้หรือเมื่อจิตดวงเป็นตัวสมมุติอันเป็นผู้เพียงหรือเป็นสหายของกิเลสนี้ได้พลาดตกไปเพราะอำนาจแห่งดาบคือปัญญาญาณของเราเลย ในการนั้นแล กิเลสตัณหาอาสวะภพชาติทั้งหลายจะแตกกระจายไปพร้อมๆกันกับเจ้าอวิชชาซึ่งเป็นมหากษัตริย์ของกิเลสอาสวะทั้งหลายได้แตกกระจายหรือตายไปในขณะนั้นนี่ละที่เราอธิบายในวันก่อนๆนั้นว่าฆ่าจิตให้ตายก็คือฆ่าจิตซึ่งเป็นเจ้าสมมติดวงนี้ไม่ใช่จะฆ่าพระนิพพานให้ตายได้เมื่อไร พระนิพพานใครๆจะไปฆ่าให้ตายจะทำให้เป็นก็ไม่ได้ให้ตายก็ไม่ได้ให้ดีก็ไม่ได้ให้ชั่วก็ไม่ได้ให้เกิดก็ไม่ได้ให้ดับก็ไม่ได้ ส่วนที่เกิดได้ดับได้ก็คือเรื่องของสมมติเมื่อเป็นนั้นจิตดวงที่เป็นตัวสมมตินั่นเองที่ให้นามว่าอวิชชา เมื่ออวิชชาได้ดับไปแล้วกิเลสตัณหาเราก็ไม่ต้องบอกเพราะกิเลสตัณหาก็คือเรื่องของอวิชชานั่นเองเป็นรากฐานนี้เป็นรากเหง้า เมื่อธรรมชาติอันนี้ได้ดับสูญหายไปจากจิตใจแล้วธรรมชาติที่แท้จริงคือว่าพระนิพพานนั้นเราจะหมดปัญหาเราไม่ต้องไปดูในสถานที่ใดๆที่สูงที่ต่ำที่ใต้ที่เหนือ เราจะเห็นได้ในศูนย์กลางแห่งความรู้สึกของเราโดยที่จิต หรือปัญญาของเรา ได้ทำการต่อสู้กับสมมุติที่เรียกว่าจิต กับสมมุติอันนั้นกับพวกอาสวะทั้งหลาย ได้วินิจฉัยกันแตกกระจายลงไปเรียกว่ากิเลสอาสวะหรือสมมติใดๆได้พ่ายแพ้จากปัญญาญาณของเราแล้ว ขณะนั้นนั่นเองธรรมชาติที่แท้จริงซึ่งเรียกพระนิพพานว่าพระนิพพานนั้น จะได้ปรากฏเด่นชัด อยู่ในสถานที่นั้นโดยเราไม่ต้องรู้พื้นพระนิพพานมาจากที่ไหนเช่นเดียวกับพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเครื่องปกคลุมหุ้มห่อทั้งหลายเมื่อเรารู้พื้นสิ่งที่ปกคลุมหุ้มห่อทั้งหลายออกจากแผ่นดินที่ว่ารกๆนั่นแล้วความเพียรจะต้องไม่ แสวงหามาจากที่ไหนจะปรากฏขึ้นในสถานที่นั้นนั่นเองข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันเพราะความที่ว่าไม่แจ้งนั้นก็เพราะอำนาจแห่ง ความรู้ที่เป็นตัวสมมติอันหนึ่งซึ่งแฝงอยู่ในสถานที่นั้นอุปกคลุมหุ้มห่อธรรมชาติที่ไม่ใช่สมมติไว้ ธรรมชาติที่ไม่ใช่สมมตินั้นจึงไม่มีโอกาสสามารถที่จะฉายแสงออกมาให้เราเห็นจริงแจ่มแจ้งในธรรมทั้งหลายได้ ในเมื่อเราไม่ได้เห็นจริงแจ่มแจ้งในธรรมทั้งหลายเพราะอำนาจแห่งอวิชชาเป็นหัวหน้าแห่งความรู้ของเราแล้วจึงเป็นเหตุให้เราหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสทั้งหลายตลอดทั้งไตรโลกธาตุเป็นสิ่งที่จิตของเราก็หลงได้ในที่ทั่วไปไม่ว่าสูงว่าต่ำไม่ว่าที่ไกลที่ใกล้จิตสามารถจะหลงได้เพราะอำนาจแห่งอวิชชาเป็น ผู้ปกครอง เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงเป็นเหตุให้ตั้งภพตั้งชาติเป็นสัตว์เป็นบุคคลไปชั้นสูงชั้นต่ำไปอยู่เช่นเดียวกันกับว่าบุคคลที่เข้าตาราง บุคคลที่เข้าตารางนั้นจะเป็นคนชั้นไหนๆก็ตามจะเป็น ชั้นสูงก็ตามชั้นต่ำก็ตามเป็นคนโง่เป็นฉลาดก็ตามในเมื่อได้ติดคุกติดตารางแล้วเขาเรียกนักโทษกันทั้งนั้นใจของเราที่เป็นไปด้วยอวิชชาจะไปสู่ภพใดแดนใดก็ตามกำเนิดใดก็ตามก็ชื่อว่าท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะเรียกว่าเป็นผู้มีกิเลสด้วยกันทั้งนั้นเรียกว่าเป็นนักโทษเพราะโทษแห่งความหมุนความเวียนโทษแห่งความทุกข์ความลำบากโทษแห่งกงจักรของวัฏฏะนี่ให้โทษว่าอย่างนั้นเช่นเดียวกันกับบุคคลที่ติดตารางจะเป็นคนชั้นใดๆก็เรียกว่านักโทษในคำเดียวกันข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อใจของเราได้ มีความสามารถฉลาดหรือปัญญาของเรามีความสามารถฉลาดแก้ไขจิตใจของเราได้ดังที่อธิบายมาแล้วนี้เราก็ไม่ต้องเป็นปัญหากับว่าพระนิพพานอยู่ในสถานที่ใด องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสรู้มรรคผลนิพพานนั้นตรัสรู้ที่ไหนเราก็ไม่สงสัยแม้เราจะนั่งอยู่ในสถานที่นี้ก็ตามพระองค์จะปรินิพพานไปแล้วก็ตามคำที่ว่าโยธัมมังปกติโสมังปกตินามะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคตก็จะไม่เป็นปัญหาใดๆสำหรับเราผู้ที่รู้ธรรมตามขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่การที่เราจะมองดูพระองค์เจ้าด้วยรูปร่างกลางตัวนั้นก็ไม่เหมือนกันบางองค์ก็มีความสูงต่ำดำขาวเช่นเดียวกับมนุษย์เราไม่เหมือนกันในเมื่อเราได้เห็นวิสุทธิธรรมคือความหมดจดของใจที่หมดจากกิเลสอาสวะแล้วการใดก็จักกับใจของเราการนั้นเองที่ว่าเราได้เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ว่าเราได้เห็นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเช่นเดียวกับพระองค์เจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ไม่ผิดแปลกอันใดเลยนี่ละการปฏิบัติศาสนธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาจนถึงสมัยทุกวันนี้เป็นไปโดยความร้อนร้อนเป็นไปด้วยความอุ่นไม่เป็นของเย็นของเน่าของบูดของขึ้นลาไม่เป็นของล้าสมัยที่ไหน ศาสนธรรมเรียกว่าสวากขาตธรรมธรรมที่พระองค์เจ้ากล่าวดีแล้วเมื่อกล่าวดีแล้วในครั้งนั้นครั้งนี้ก็จะต้องเป็นธรรมที่กล่าวดีธรรมเป็นเครื่องแก้กิเลสตั้งแต่ครั้งโน้นครั้งนี้ก็เป็นเครื่องแก้กิเลสได้เช่นเดียวกันในเมื่อท่านผู้ใดเป็นผู้มีความสนใจประพฤติปฏิบัติไม่ว่านักบวชและฆราวาส เป็นผู้มีสิทธิที่จะต้องได้รับมรรคผลนิพพานเช่นเดียวกันกับครั้งโน้นการที่เราจะตำหนิติโทษพระศาสนาว่า ไม่มีมรรคผลนิพพานนั้น เป็นเรื่องของคนตาบอดไปเที่ยวประกาศโฆษณาให้คนตาดีเขาเชื่อแต่ถ้าคนตาดีเขาแล้วเขาจะเชื่อยังไงแต่สำหรับคนตาบอดนั้นเขาอาจจะเชื่อได้บ้างคนตาดีจะมาเชื่อคนตาบอดนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ในโลกคนฉลาดจะมาเชื่อคนโง่ก็เป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกันเมื่อเป็นเช่นนั้นนักปราชญ์ทั้งหลายที่ท่านได้เรียนอัดเรียนธรรมจากข้อวัดปฏิบัติของท่านได้รู้แจ้งเห็นจริงในศาสนธรรมตามแนวทางของพระองค์เจ้าแล้วท่านจะมีความหวั่นไหวอย่างไรเล่า เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วศาสนธรรมย่อมจะคงไว้ณภายในจิตใจของท่านเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะอยู่ใกล้ก็ตามอยู่ไกลก็ตามจะเป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตามจะเป็นนักบวชก็ตามเป็นฆราวาสก็ตาม เราจะมีนิสัยใจคอเช่นไรก็ตามเราพึงทราบว่าเรามีความปวดทุกข์เราต้องการสุขด้วยกันศาสนธรรมเป็นสิ่งที่จะ ปราบปรามซึ่งความทุกข์ความยากความลำบากจากตัวของเรา ศาสนธรรมเป็นสิ่งที่จะให้ความสุขแก่บรรดาเราผู้ปฏิบัติธรรมเมื่อเป็นเช่นนั้นจงเป็นผู้มีความภูมิใจในการที่จะพึงประพฤติปฏิบัติ ตามศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ในเมื่อเราเป็นผู้มีความสามารถ อันจะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติของเรา วาสนาคือทำเป็นเครื่องอยู่ของเราในเมื่อเรามีมากแล้วก็สามารถที่จะแก้กิเลสตัณหาอาสวะสามารถที่จะทำนิพพานให้แจ้งในตัวของเราท่านทุกๆท่านทุกๆคนอย่ามีความสงสัยสงเทว่ามรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหนไม่นอกไปจากใจของเราที่มีกิเลสขอได้กำจัดกิเลสให้ออกจากจิตใจของเราแล้วความรู้สึกคิดตองรู้ที่เรียกว่าพระนิพพานนั้นพระองค์เจ้าไม่ได้ไปเขียนป้ายไว้ในที่ไหนนอกจากจะชี้ลงในจิตที่เป็นไปด้วยกิเลสอาสวะธรรมะจิตใจของเราให้หมดจากอาสวะกิเลสแล้วก็เป็นสิ่งที่จะต้องรู้ต้องเห็นเป็นความบริสุทธิ์โดยจำเพาะตนทุกท่านทุกคน เทศนาวาสาเนในอวสานการเป็นที่ตกลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะขอพระบารมีอานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระ พระธรรมและพระสงฆ์จงมาปกเกล้าท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายให้มีความสุขกายสบายใจทุกที่ราราตรีการดังเหลือตัวทานวิปัสสนามา ในธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็นับว่าสมควรแก่เวลาขอยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้